รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะครับให้ทุกท่านที่ได้ติดตามรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับได้มีความรู้มีสาระดีๆถึงแปดเรื่องเลยทีเดียวนะครับเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องพิธีกรรมนะครับต่อไปนี้ท่านที่เข้ามาชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับจะมีพิธีจุดเทียนอวมสีพิธีจุดเทียนปุรณมีนะครับมีพิธีปลุกยันมหายันต่างๆที่ท่านได้บูชากันไปมีพิธีสวดมนต์มีพิธีรับศิษย์นักเรียนสมาธินะครับตรงนี้จะมีวันเวลาฤกษ์เอาไว้ให้ด้วยให้ท่านได้ทำตามได้มีความรู้กันไปด้วยนะครับเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของการเงิน การเงินนะครับจะรวมไปถึงโชคลาภว่าแต่ละเดือนเงินจะเป็นยังไงหมุนเวียนกันยังไงเรื่องที่สามครับจะเป็นเรื่องการลงทุน หลายท่านติดต่อกันเข้ามาสอบถามการลงทุนในหุ้นการเทรดค่าเงินผมได้เตรียมช่วงเอาไว้ให้ด้วยนะครับเรื่องที่สี่ก็จะเป็นการงานครับการงานโปรเจกต์โครงการต่างๆให้ท่านได้มีความรู้ล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้าได้ ความรักนะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของความรักนะใครที่ไม่มีคู่ใครมีคู่อยู่แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับก็มาดูกันได้ตลอดเวลา สุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพเนี่ยหลายท่านก็บางคนก็มีความกังวลนะผมก็จะดูให้เป็นดาวจรดูล่วงหน้าท่านก็ระมัดระวังกันเอาไว้ เสร็จแล้วก็จะมีปรับดวงเสริมชะตาให้ในแต่ละเดือนเลยว่าเวลาเดือนนี้ท่านควรจะปรับดวงเสริมชะตายังไงทำบุญอย่างไรเสริมดวงชะตาตัวเองนะครับและสุดท้ายก็เป็นเรื่องของเลขมงคลซึ่งให้ไว้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยท่านจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรก็สามารถใช้ได้ตามสะดวกนะครับหรือท่านใดอยากจะนำไปเสี่ยงโชคด้วยก็สามารถทำได้นะครับ ภาพรวมของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ จะมีเหตุการณ์สำคัญถึง หก เหตุการณ์เลย เหตุการณ์แรกนะครับ วันที่ หก พฤษภา ดาวพระศุกร์จะเสิร์ชคำว่าเสิร์ชคือเป็นการโคจรอย่างรวดเร็วนะครับ และมีคุณภาพของดวงดาวด้วยนะ จากเดิมเป็นอุจจาภิมุขนะครับ เปลี่ยนมาเป็นเกษตราธิบดี คือมีความหนักแน่นมั่นคง แล้วดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ ก็จะแปลความถึง โชคลาภเป็นโภคทรัพย์ก็ได้ เป็นความบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับ เหตุการณ์ที่สองก็คือดาวพระเกตนะครับ จะมีการย้ายราศีนะ โดยที่ดาวพระเกตเนี่ยจะย้ายวันที่ สิบสาม พฤษภานะครับ เรียกว่าจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เป็นต้นไป ใครที่มีดาวพระเกตส่งกำลังได้ดีนะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเจริญรุ่งเรืองนะครับ เหตุการณ์ที่สามคือดาวพระอาทิตย์นะครับ จะมีการย้ายราศีวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ จากเดิมเป็นตำแหน่งมหาอุด ย้ายไปเป็นอุจจาภิมุข อุจจาภิมุขนี่ก็ยังดีอยู่นะครับ เรียกว่าน้องๆมหาอุด มหาอุดก็หมายถึง โอ อาร์ มากอย่างเงี้ยนะครับ อุจจาภิมุขก็สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เหตุการณ์ที่สี่คือดาวพระพุธนะครับ จะมีการพักองศา พักองศาก็แปลว่าเดินถอยหลังนะครับ จะอยู่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ และจะเดินหน้าอีกทีในวันที่ เก้า มิถุนาซึ่งเป็นการพักช่วงสั้นๆนะครับ ใครที่ ดาวพระพุธนะครับ มีการพักองศาบางทีมันอาจจะเกิดการรอคอยเกิดเกิดอะไรที่เบื่อๆไป แต่มันอยู่ในช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ เหตุการณ์ที่ห้านะครับ ก็คือดาวพระเสาร์นะครับ จะพักองศาวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ และไปเดินหน้าอีกทีเนี่ย ยี่สิบเก้า กันยาเลย ก็คือพักประมาณ สี่ เดือน ซึ่งได้ยินว่าดาวพระเสาร์พักองศาเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีนะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะ พอเขาพักเดินถอยหลังก็อ่อนกำลังไปบ้างนะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นข่าวดี และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ ดาวพระศุกร์จะเสิร์ชอีกครั้ง เสิร์ชก็คือเป็นการโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ เรียกว่าพอเสิร์ชไปแล้วเนี่ยจะไปอยู่ในตำแหน่งของคู่ธาตุนะครับ ความหมายจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้แฟนๆรายการนะครับ ที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับ ได้รู้จักกับครูของผมนะครับ ครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ เรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับ ได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชาสามนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับ ที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ โดยที่ท่านได้เดินทางมานะครับ เผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราเนี่ยนะครับ ได้รู้จักพระพุทธศาสนา แล้วก็เคารพศรัทธานะครับ เรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะครับและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์นะครับ ระดับพระวิปัสสนาจารย์ ระดับครูกรรมฐาน หรือฆราวาสนะครับ ผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับ ที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยนะครับแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆนะครับถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนาสถิตกุมพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับลักษณะนิสัยชาวลัคนาสถิตกุมเนี่ยเรียกว่าเป็นคน อยากรู้อยากเห็นช่างสังเกตนะโดยเฉพาะเรื่องลี้ลับอะไรต่างๆนี้จะชอบมากเลยการผจญภัยท้าทายนะครับไม่ยึดติดกับระเบียบแบบแผนปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ใหม่ๆนะครับเป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลงมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียไหลลื่นเจรจาดีนะครับเจรจาเก่งทีเดียว พิธีกรรมสำคัญนะครับประจำเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยพิธีปลุกมหายันมนตราต่างๆนะครับที่ท่านได้บูชากันไปนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะมีสามวันคือวันที่หก สิบสามและยี่สิบห้านะครับให้ทำเวลาตีสองนะครับทุกท่านก็จะมีรายละเอียดอยู่แล้วว่าสวดบทไหนสวดยังไงนะครับพิธีที่สองก็คือพิธีจุดเทียนนะครับในการขอเงินพระจันทร์วันอวมสีนะครับจะมีขึ้นในวันที่สิบสองพฤษภานะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับพิธีที่สามนะครับเป็นพิธี จันเพ็ญนะครับวันปูรณมีท่านจุดเทียนนะครับเพื่อที่จะขอพรให้เกิดความสิริมงคลใครจะอาบแสงจันทร์จะทำน้ำมนต์ด้วยก็ได้นะครับจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับเวลาคือ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเก้า นะครับและพิธีที่สี่นะครับก็คือพิธีรับสิทธิ์นักเรียนสมาธินะครับจะมีขึ้นในวันที่ หก พฤษภาคมเวลา หนึ่งทุ่มนะครับแต่อันนี้เนี่ยเพื่อรักษาระยะห่างนะครับเราจะจัดพิธีแบบออนไลน์ใครที่อยากจะสมัครเรียนเป็นนักเรียนสมาธินะครับท่านจะต้องติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอด Open Down นะครับดวงในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเรียกว่ามีข่าวดีนะครับก็ดีทุกๆด้านเนื่องจากว่าดาวพระพฤหัสเนี่ย ย้ายราศีตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาไปแล้ว ตอนนี้มากุมลัคนานะครับดาวพระพฤหัสก็เป็นประธานสุภเคราะห์นะครับประธานสุภเคราะห์เนี่ยก็จะมีความมงคลต่างๆในชีวิต ในทางโหราศาสตร์เนี่ยครับเวลาเราดูเนี่ยดูความดีความบริบูรณ์ความสำเร็จแต่งงานซื้อบ้านซื้อรถเราก็ดูกันที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะฉะนั้นชาวลัคนาสถิตกุมเนี่ยเมื่อมีดาวพระพฤหัสมาคุมกุมดวงชะตานะครับก็จะโดดเด่นมากนะครับโดดเด่นมากเลยและก็ช่วยให้ ชีวิตเนี่ยมีความเป็นมงคล โดยเฉพาะวันที่ สิบสาม พฤษภาคมดาวพระเกตย้ายเป็นมรณะอีก อุปสรรคต่างๆนะครับ ปัญหาต่างๆที่มันเคยติดขัด มันจะจบสิ้นมลายสูญไปนะครับ ฉะนั้น ฉะนั้นชาวลัคนาสถิตกุมเนี่ยสบายใจได้เลย การเงินนะครับ เรื่องการเงินเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสมากุมชะตา นั่นหมายถึงว่าเงินทับตัวเลยนะ ฉะนั้นจะมีโอกาสมีโชคมีลาภตลอดทั้งเดือน มีโอกาสเก็บเงินได้ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการไปเก็บเงินลูกค้า ไปนำเสนอการขายใหม่ มีโอกาสสำเร็จนะครับ แล้วมี ดาวพระพุธนะครับ มาเป็นพันธุถึงถึงดวงชะตาอีกนะ มีดาวพระอาทิตย์ถึงด้วยคือตรงเนี้ย มีโอกาสทวงหนี้ก็ได้ ใครจะไปเก็บหนี้ ใครที่มีลูกหนี้ติดหนี้อยู่ ไปทวงตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ ดาวพระศุกร์เสิร์ชนะครับ เสิร์ชคือโคจรอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่วันที่ หก พฤษภานะ ท่านมีโอกาสเก็บหนี้ไปคุยกับลูกหนี้ มีโอกาสได้ด้วย สำเร็จลุล่วงนะครับ ฉะนั้นการเงินมีความสบายใจ แล้วก็เมื่อสบายใจแล้วมีเม็ดเงินแล้ว เอาไปปรับปรุงบ้าน เอาไปปรับปรุงรถ เอาไปปรับปรุงที่อยู่อาศัย ไป เลี้ยงดูบริวารนะครับ ก็จะง่ายได้นะครับ การลงทุนนะครับ ชาวลัคนาสถิตกุมเนี่ยนะครับ เรียกว่าสามารถลงทุนระยะสั้นก็ได้ ระยะยาวก็ได้ในเดือนนี้นะ แต่ถ้าอยากทำกำไร ผมเน้นให้ระยะสั้นไปเลย เพราะในเดือนนี้มันมีดวงดาวที่ส่งกำลังให้เรามีโชคลาภอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็เน้นระยะสั้นก็ได้นะครับ ระยะยาวก็ได้นะ แล้วการซื้อถ้าใครอยากจะช้อนซื้อในเดือนนี้นะ กลุ่มการแพทย์กลุ่มสื่อสารกลุ่มโลจิสติกนะครับ จะทำเงินมาให้ได้ดีเลยนะครับ เรื่องของการเทรดเงินเน้นไป สามารถเทรดได้ทั้งหมดเลย สกุลยุโรป สกุลตะวันตก หยวนเอเชียท่านทำได้หมดเลย เพราะดวงเปิดนะครับ การงานนะครับ เจ้าเรือนการงานนะครับ ก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยมาอยู่ในเรือนปุตตะที่ราศีเมถุนนะ ตรงนี้การงานก็มีความก้าวหน้านะ ได้รับความไว้วางใจ ได้รับความร่วมมือนะ จากมิตรสหาย ผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงนะ ได้รับความไว้วางใจ ถือว่างานนี้ก้าวหน้าเติบโตนะครับ ถ้าคนที่เป็นพนักงานประจำ เรียกว่าเป็นดาวจรัสแสงเลย คนมองเห็น คน คนถูกใจ ทั้งลูกน้อง ทั้งเจ้านายถูกอกถูกใจไปหมด ถ้าเป็นเจ้าของกิจการ ก็มีความโดดเด่นเน้นไปเลย ออก Product ใหม่ ช่องทางใหม่ วิธีการใหม่ เน้นการลงทุนไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ จะช่วยให้การงานมันเดินหน้า หลังจากนี้เป็นต้นไปเลยจะดีมากนะครับ รายการโชคลาภสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
วงล้อเสี่ยงทาย
ดวงประจำสัปดาห์
เปิดเลขฝันให้โชค
ดาวย้ายราศี
ดูให้ครบ ดูให้ดี
ดู
ดู
ดูดีๆ
ดีๆแล้ว
ดีๆแล้วคุณจะมีโชค
แล้วคุณจะมีโชค
ความรักนะครับ เจ้าเรือนความรักคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์จะย้ายราศีมาเป็นพันธุนะครับอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภานะฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย เรียกว่ามีความเป็นหนึ่งเดียวมีความสบายอกสบายใจนะพากันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปิดตัวกับบริวารเปิดตัวกับผู้ใหญ่พากันไปรักใคร่กลมเกลียวอย่างเงี้ยนะครับมีมีความสบายอกสบายใจส่วนคนไม่มีคู่นะคนไม่มีคู่ในเดือนนี้เนี่ยเรียกว่าก็จะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือเพื่อนแนะนำให้หรือมีคนแนะนำมาให้เราแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยใช่แล้วถูกใจก็ก็สามารถคบได้ในเดือนนี้นะครับสุขภาพสุขภาพชาวลัคนาสถิตกุมเนี่ยนะครับด้วยอิทธิพลของดาวพระเสาร์นะครับที่เป็นวินาศอยู่ตอนนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่อง เอ่อเคล็ดขัดยอกเส้นเอ็นกระดูก เกิดจากการที่เรา ทำงานหรือพฤติกรรมอะไรเป็นเวลานานเช่นออฟฟิศซินโดรมหรือนั่งทำอะไรนานๆปวดเส้นปวดหลังอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ระวังเรื่องเหล่านี้ฉะนั้นเวลาท่านนั่งทำงานไปก็ลุกขึ้นยืนขยับตัวบ้างออกเอ็กซ์ไซส์บ้างนะครับก็จะช่วยได้ ปรับดวงเสริมชะตานะครับให้ชาวลัคนาสถิตกุมไปปล่อยปลานะครับทำปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยอะไรก็ได้ที่ลงน้ำนะแล้วอุทิศบุญสามห้าแปดนะจะเป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับใครไม่เข้าใจสามห้าแปดคืออะไรกดที่ playlist ในช่อง YouTube ของผมเลือกหมวดธรรมะทางนิมิต อี พี ที่แปดนะครับแล้วท่านทำตามก็อธิษฐานจิตอุทิศบุญให้ถูกต้องจะเป็นความมงคลเสริมชะตาตลอดทั้งเดือนเลย เลขมงคลนะครับผมเตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนใครชอบเสี่ยงโชคสามารถนำตัวเลขตรงนี้ไปแมทชิ่งกับรายการเกี่ยวกับโชคลาภในช่องของผมนะท่านก็เข้าไปที่ playlist กดที่หมวดโชคนะครับแล้วก็เลือกวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวเอาเลขตรงนี้ไป mix and match กันแล้วก็เสี่ยงโชคได้นะใครที่ไม่ชอบเสี่ยงโชคก็นำเลขตรงนี้ไปใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับตัวเลขนะครับเจ็ดห้าหกหนึ่งระวังสี่ ดูดวงฟรีเจาะลึกทุกลัคนาราศี
วิเคราะห์ดวงดาว
ดวงประจำเดือน
โชคใหญ่เงินทับตัว
ดวงดีเกรดเอ
รู้ก่อนแก้ไขก่อนรู้ลึก
รู้ลึกรู้
ลึก
รู้จริง
จริงแม่นยำ
รู้จริงแม่นยำ
แม่นยำที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว
สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับและได้ให้คำติชมต่างๆนะครับพวกเรานะครับทีมงานของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับให้รายการของเราเนี่ยมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กันมากขึ้นนะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตาม คำว่าติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย เวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับ รวมไปถึงท่านที่อยากพูดคุยกับผมนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ที่กลุ่ม ไลน์ Square เผื่อใครสนใจ อยากจะสอบถามการเดินทางไปถ้ำบัวแดง จะสอบถามเกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ผมสามารถให้ความรู้และถ่ายทอดให้ได้ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดที่ลิงก์และเข้าไปได้เลย แล้วก็ใส่หน้าตัวเองไปพูดคุยกันนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะชมรายการต่างๆนะครับ ผมแนะนำรายการในช่องเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ท่านเข้ามาแล้วไปกดที่ปุ่ม playlist นะครับ แล้วก็เลือกหมวดที่ท่านสนใจได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดดวง หมวดดวงนะครับ ก็จะมีดวงรายเดือน ดวงรายสัปดาห์นะครับ ดวงดีเกรด เอ ประจำเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ท่านดูได้ ใครที่สนใจเรื่องโชคลาภนะครับ มันก็จะมีหมวดโชคลาภนะครับ ก็มีรายการวิเคราะห์ดวงดาว รายการวงล้อเสี่ยงทาย รายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับ หรือใครที่อยากคุยเรื่องธรรมะ ก็จะมีหมวดธรรมะธรรมนิมิตอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ผมสอนเกี่ยวกับธรรมะปฏิบัติต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย รวมไปถึงใครอยากพูดคุย มีเนื้อหาสาระโหราศาสตร์ เนื้อหาสาระโลกทิพย์ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ท่านก็เลือกหมวดคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ และในท้ายคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถกดปุ่มวงกลมนะครับที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับ กดติดตามที่ตรงนี้ได้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ